สวัสดีครับเพื่อนๆพอดีวันนี้ ดึกอย่างเช่นเคย นั่งประกอบเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอยู่ครับพอดีนึกได้ว่า เคยเจอปัญหาเครื่องสั่น ก็เลยจะ ทำคลิป ลองทำดูครับเผื่อมันหายนะครับเรามาดูกันครับ ครับวันนี้มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกนะครับเวลาเราประกอบเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่าอันนี้ผมเจอ เจอมาเองนะครับ รถเดิมๆอาจจะไม่ ไม่ไม่เป็นนะครับคือประกอบไปแล้วเครื่องมีอาการสั่นพักเท้าสั่นเลยนะครับ พักเท้าสั่นกระพือนะครับ ทีนี้ผมมาเจอสาเหตุ ตรงนี้ครับ คลัตช์ก้อนครับ คลัตช์ก้อนเวลาใส่นะครับผม อ่า อันนี้ผมเจอมาเลยนะครับกับตัวเองว่า รถเข้ามาเนี่ยมันไม่สั่นทีนี้พอผม ประกอบเข้าไปใหม่แล้ว เครื่องมันสั่นสั่นมาก ครับ ก็เลย คือคลัตช์มันลื่นมาผมก็เลยเปลี่ยนคลัตช์ตัวเนี้ย คลัตช์ตัวนี้ก็ชุด ชุดชุดชุดหลังตัวนี้นะครับ เวลามันสั่น วิธีแก้นะครับพอดีคือเวลาเราใส่เนี่ยเราจะไม่ได้ดูอะไรเราเราก็ใส่มันเข้าไป คือใส่ปกติอ่าครับแต่จริงๆแล้วเวลาใส่เนี่ยผมให้อ่า ทำให้เนี่ย ก้านตรงครับคือศูนย์ใต้บน ศูนย์ใต้บนนะครับจริงๆแล้วมันจะมีช่องรูตรงเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดู ดูตรงนี้ก็ได้ มืดหน่อยนะครับ มืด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  บางทีเราประกอบอ่าชุดนี้เข้าไปแล้วเราจะไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีรูรูน้ำมันสองรูรูน้ำมัน รูน้ำมันสองฝั่งจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือรูศูนย์ใต้บน แต่รูฝั่งนี้ นะฮะ ฝั่งนี้คือศูนย์ใต้ล่าง อ่าไม่ใช่ศูนย์ใต้ล่างอ่าศูนย์ใต้ล่างครับเนี่ยฝั่งบนมันจะอยู่ฝั่งมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมองไม่เหมือนกัน เนี่ยสังเกตดูดีๆเห็นครับมันจะมีร่องมือตรงเฟืองนิดนึง ตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันคือตรงเนี้ยมันจะอยู่ศูนย์ใต้บนนะครับ เวลาเราประกอบคือถ้ามีเสื้อสูบอยู่แล้วเราจะมองไม่เห็น คือตรงเนี้ยจะเป็น ศูนย์ใต้บนนะครับ อ่า นี่เรามาดูกัน เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเวลาประกอบนะครับ เราก็ให้ แบ่ง เนี่ยครับ คือไม่จำเป็นต้องเป๊ะเท่าไหร่นะครับ คือให้มันอย่างเงี้ย คือ ตรงนี้ให้อยู่ศูนย์ใต้บนเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนข้อเหวี่ยงเป็น balance เนี่ยใส่เนี่ยอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ศูนย์ใต้บน มันก็จะมาตรงบริเวณนี้ อย่างนี้ เวลาใส่ไปแล้วไม่สั่นนะครับ วิธีนี้ ถ้าเพื่อนๆเกิดว่าเจอ เจอเครื่องที่มันสั่น ผมแนะนำให้ดูที่ตัว คลัตช์ก้อนชุดนี้นะครับ ที่ใส่ก็อย่างนี้ครับ เราก็เล็ง เล็งตรงนี้ให้มันอยู่ศูนย์ใต้บนอยู่ตรง บริเวณดึงก้านไว้ก็ได้ ถ้าเกิดไม่มีก็ให้ดูอย่างที่บอกไว้ครับ อันนี้ชามใหม่นะครับ มันค่อนข้าง ใส่ยาก นี่ครับ เนี่ย เรามาดูกัน เห็นไหมครับ จุดนี้ คือคือเนี่ยมันจะแบ่ง มันจะมาอยู่ประมาณเนี้ยบริเวณเนี้ยครับ คือก้อนมันก็จะแบ่งครึ่ง นะครับ โอเคนะครับ เผื่อใครเจอคือเครื่องสั่นแล้วแล้วแก้ไม่หายนะครับ ลองทำวิธีนี้ดูครับ โอเคนะครับ ครับ สวัสดีครับ